สวัสดี สวัสดีครับ นะครับ วันนี้เราจะมาเล่นกับ พี่นะครับ พี่ชื่อว่าแอม
โอเคค่ะ
มี่
สวัสดีค่ะวันนี้ มาเล่นเหมือนเดิมค่ะ
อ่ะ
JM นะคะ
ใช่ใช่ใช่เจม
ตอนนั้นคลิปตัดนะคะ แบตที่หมดค่ะ
ใช่
แป๊บนะคะทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวค่ะทุกคน พี่ค่ะ
เราจะถ่ายอยู่ครับแต่มันถ่ายไม่ค่อยได้ เข้ามาเลยนะครับ
ทุกคนมาดูเลยค่ะ
นี่คือบ้านของผมนะครับ
นี่นะคะก็คือร้านของอันนี้เลยนะคะ นายครูเจ้ามาดูร้านของเจ้าสิยะ
ไหน
เนี่ย
เจอแล้ว
เสร็จแล้ว เอากล่องมาไว้ตรงนี้เนี่ย แล้วก็เจ้าลองทำดู อันนี้มันเหมือนจริงมากเลยนะ แล้วบ้านของข้าล่ะ ฉันต้องไปสร้างเองใช่ไหม
ใช่
ก็ได้ บ้านของข้าอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ บ้านของฉันก็จะเป็นโทนสีขาวออกชมพู
จริงจริง
ออกไปเจ้าแมงมุม
ใช่ไอ้เจ้าแมงมุมผีบ้า เจ้าแมงมุมบ้า
เหมือนสีชมพูมากเลยเธอ ขนาดเราถือสีขาวเรามาดู
ไหน
มาดูฉันจะปักไฟ ดูนะ นี่ก็คือฉันถือสีขาว
Let's get it, man.
เนี่ย มันเหมือนสีชมพูมากเลย
Let's get it. All right, let's take this to
ตอนเนี้ย เหมือนมาก
ใช่ใช่ เหมือนมาก
ออกแมงมุมอะ ไม่ได้ให้มึงมาปีน
ใช่ เอ้ยเอ้ย ไหน โอ้โคตรเหมือนเลย
ยาปัก เรามีอยู่นี่ จะปักตรงนี้ บ้านของเราจะใหญ่
นี่ไงบ้านของเรานะครับทุกคน
เธอมาทุบส่วนเกินตรงนี้ให้หน่อยสิ ตรงเนี้ย
เดี๋ยว อย่าเพิ่ง ทำหลังคาบ้านก่อน
ทุบเองก็ได้ ทุบเองก็ได้
แต่แล้ว โอ้ตกน้ำ นี่คือบ้านเรา ตรงนี้เราก็จะใส่บันได อ้าว
เออใช่โฆษณาแป๊บนึงเธอ
เบ่ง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 
เข้ามันโฆษณากดเข้าไป
โอ้ย โฆษณาบ่อย
นี่คือบ้านของฉัน ทางนี้จะเป็นรั้ว เดี๋ยวตอนนี้จะขอแบบง่วงนิดนึงนะ เพราะว่ามันก็กี่ทุ่ม3 ทุ่มแล้วฉันก็ขอนอน โอ้บ้านกี่ชั้นกันเนี่ย
สองชั้นเอง
เออใช่ว่ะมันมีสองชั้น ไม่ได้จะก๊อปปี้นะคะทุกคน เขาอยากทำ แต่ว่าตอนนี้นี่กำลังแบบ ง่วงเหงาอยู่นะคะทุกคน ไปดูพี่นอนได้เลยนะ พี่นอนกลางบ้านเลยค่ะทุกคน ไปดูสิ
อย่าพึ่งนะ นี่คือบ้าน ชั้นสองจะเป็น
ไปดูชั้นนอนกลางบ้านสิ
ชั้น ไหน
ไม่ ลงไปลงไป
โอ้ อย่าพึ่ง
เอาเป็นรั้วก็ได้นะ
อ้าว
น้ำชักโครกมันไหลมาเข้าเทีย น้ำในทางชักโครกมันก็เทีย มันล็อกไว้อยู่มัน ไหลจัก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  เดี๋ยวตอนนี้เศร้าใส่อยู่บ้านเนาะ คุณที่ตัวจะไหลดีหรือที่ดี